พี่บางเที่ยพี่ไปบ่ทันไอ้ไลฟ์สดเธอน่ะ อันบัดยามคลิปธรรมดา เธอเป็นหยังคือบ่มีอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นไอ้ ไอ้ทัก ซุปซุปเปอร์ซุปเปอร์ Super Thanks หรือหยังน่ะ คือบ่เฮ็ดใส่ฮึบ๊อบบี้ กดให้แล้วจ้าว่าซั่นว่า อือฮึ คุณเสถียรดีจ้า จากป้าวันเนาะค่ะเนาะ อืม ได้ยี่สิบห้า ได้ยี่สิบห้า love แล้ว อุ๊ย ดีใจจังเลย ทำแบบไหน ทำบ่เป็น โว้ย กูมาซังคนแท้น้อบัดทีนี้ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้มีหลังบ้านผู้ใดแหน่ เป็นยูทูบเบอร์มา มาตั้งว่าจักว่าจักปีแล้ว ทำบ่เป็นพะนะ เป็นตาอยากหัวเนาะสู บ๊อบบี้ลองกดเข้าไปในอันนั้นเบิ่งเด้อ มุนอุ้ยปุ้ย เลิฟยี่สิบหก ใช่ไหม มัน ฮ่าฮ่าฮ่าบ่ต้องมาหัวเราะเลย เออ เพราะบางเที่ยพี่ พี่อยากเอาขนมไปให้แหม แล้วพี่ไปบ่ทันไลฟ์สดเธอน่ะ แล้วพี่ให้บ่ได้เห็นไหม เออ เพราะ เพราะว่าพวกขึ้นไลฟ์สดมันสิเป็น เอ่อ Super Sticker เอ่อ อิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่า แต่ว่า อั่น แต่ว่าไลฟ์ ไอ้ บัดยามเราเข้าไปเบิ่งคลิปธรรมดา มัน มันสิสามารถให้ ให้ได้ มัน มันสิต้องเป็น Super Thanks กันแหม แต่พี่เข้าไปเบิ่งหลายเที่ยแล้วมันบ่มี ของโตน่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไร บ๊อบบี้เข้าไปหม้องที่ว่าไอ้ ไอ้ตัว ตัว S เด้อ แล้วมันสิเขียนบอก เพราะว่าอ่านไป อ่านเข้าไปเป็นภาษาไทยเบิ่งว่า เพิ่ม มันสิบอกเราดอก ทำบ่เป็นว่าซั้นว่า บ๊อบบี้มีหลังบ้านผู้ใดแหน่ บ๊อบบี้ก็มีหลังบ้านคนเยอะอยู่เดะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้เข้าไปดูในคลิปของของใครคนอื่นที่เขามีแล้วบ๊อบบี้เข้าไปถามว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ๊อบบี้มันบ่มีหลังบ้านกันมันก็เว้ายากอยู่เดะหัวเราะกิ๊ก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 มาทำอะไรเป็นบ้างน้องน้องปี้ว่าซั่นว่าเอากับปี้นี่แล้วเป็นผู้กอง <laughs> บอกรักบอกรักเป็นไหมครับส่วนส่วนสติกเกอร์ไม่เป็นไรว่าซั่นว่า <laughs> นั่นน่ะมีมีหลังบ้านอันผู้กองบ่นั่นน่ะแท็กเข้าไปเดี๋ยวผู้กองบอกเดี๋ยวผู้กองซอยเฮ็ดฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่นว่ามันก็เป็นภาษาไทยอยู่เด้น้องบ๊อบบี้ของน้องบ๊อบบี้น่ะมันมันน่ามันน่าสิเฮ็ดเป็นง่ายอยู่เพราะว่าเข้าไปในกดกดเข้าไปแต่ละอันน่ะกดเข้าไปเบิ่งโลดแล้วก็อ่าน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 น้องบ๊อบบี้ย้านเขาจีบว่าซั่นว่าบ๊ายแล้วก็จ่มว่าอยากจ่มว่าเหงาอยู่ผู้เดียวว่าซั่นว่าบัดย้านเขาจีบเฮ็ดจั่งใดมันสิมีผู้บ่าวนำเขาเป็นเก่งกว่าผมอีกน้องบี้ว่าซั่นว่าเอ้า ใครอย่าถามข้อยเด้อข้อยบ่ฉลาด <laughs> ป้าวัน <laughs> ป้าวันน่ะทำได้หมดแหละแต่เวลาจะอธิบายคนน่ะป้าวันทำไม่เป็นบ่จีบเด้อบ่ปั๊มเอาว่าซั่นว่าจะปั๊มเอาว่าซั่นอ๋อบ่จีบเด้อจะปั๊มเอาว่าซั่น